ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปลอยกระทงครับวันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับวันลอยกระทงพอดีพอดีครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมไปลอยกระทงกันครับท่านผู้ชมครับ ครับก่อนอื่นที่จะไปลอยกระทงก็คงจะต้องไปหาซื้อกระทงก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะมีกระทงสวยๆงามๆดังใจหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อกระทงครับเพื่อไปลอยคืนนี้ครับท่านผู้ชม หาซื้อในตลาดนี้เลยครับท่านผู้ชมตลาด เทศบาลเมืองบึงกาฬครับบ่าวสมบัติอยู่จังหวัดบึงกาฬก็เลยต้องซื้อที่จังหวัดบึงกาฬนะครับลอยกระทงปีนี้ก็คงจะลอยที่จังหวัดบึงกาฬแต่ปีหน้าอาจจะไปลอยที่สุโขทัยก็ได้นะครับปีนี้ ลอยที่จังหวัดบึงกาฬไปก่อนนะครับวันเพ็ญเดือนสิบสองพอดีพอดีครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาหาซื้อกระทงก่อนครับท่านผู้ชม
ดอกไม้สวยๆวันลอยกระทง
เดินหาซื้อกระทงก่อนครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าร้านนี้มีไหมนี่
โอ้สวยจังเลยดอก
ร้านเป็นร้านขายดอกไม้ด้วยคงมีกระทงไหม เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีกระทงไหมเนี่ยสวยๆงามๆหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ปกตินี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ขายนะครับมาวางขายกัน ในช่วง กลางวันนะครับแต่ช่วงกลางคืนก็คงต้องไปซื้อที่หน้างานนะครับท่านผู้ชมกระทง นะครับร้านนี้คงไม่มีเห็นมีแต่หยวกกล้วยที่จะมาทำกระทงคงยังทำไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ คงต้องไปดูที่ร้านอื่นนั่นแหละร้านนี้ไม่มีกระทง คงไปดูที่ร้านอื่นนะครับท่านผู้ชมร้านนี้ไม่มีกระทงขายนะครับ มีแต่ดอกไม้ กระทงก็มีแต่ว่าอุปกรณ์ที่จะทำกระทงก็มีอยู่แต่ยังคงยังทำไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม อ้าวไปดูร้านอื่นครับท่านผู้ชมไปหาซื้อร้านอื่น อ้าวมาดูร้านนี้พอดีครับมีกระทงเออกระทงแปลกๆนะครับร้านนี้ เป็นกระทงขนมครับท่านผู้ชม ดีแล้วนะครับ ไปปล่อยกระทงแล้วจะให้หอยหูปูปลาได้กินกันมั่งนะครับท่านผู้ชม ไม่มีพวกเศษไม้หรือว่าพวกไอ้ โฟมอะไรที่มาทำเป็น แท่นกระทง อันนี้กระทงทั้งหมดเลยไอ้ขนมทั้งหมดเลยนะครับตัวกระทงทั้งแท่นทั้งอะไรก็เป็นกระทง ปล่อยไปก็ละลายในน้ำให้หอยหูปูปลาได้กินกันดีมากๆเลยนะครับกระทงนี้เจ้านี้ คงจะต้องซื้อไปปล่อยสักอันแล้วนะครับท่านผู้ชมสวยมากๆเลย เป็นกระทง ข้าวหนมครับท่านผู้ชมเจ้านี้ สวยมากครับมีหลายสี นะครับ ที่ ให้เลือกนะครับท่านผู้ชม จากร้านโน้นก็มาร้านใหม่ครับท่านผู้ชมร้านนี้มีไหมกระทง นะครับท่านผู้ชมดูดิมีไหม ร้านนี้ก็มีเหมือนกันครับท่านผู้ชม กระทง หลงทางหรือเปล่านะครับสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ประดับประดาด้วยดอกดาวเรืองครับท่านผู้ชม
โอ้สวย
งามจริงๆ
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยงามมากครับกระทง ขายแต่กระทง ขอถ่ายหน่อยนะ
โอ้
ก็พาท่านผู้ชมมาหาเลือกซื้อกระทงสวยๆงามๆเพื่อจะไป ปล่อยคืนนี้นะครับท่านผู้ชมปล่อยกระทง ให้กราบไหว้แม่น้ำคงคาเพื่อที่จะ แม่น้ำคงคาที่จะได้หอบเอา ทุกข์ภัยไข้เจ็บเราไปจะมีแต่โชคลาภตามมานะครับท่านผู้ชมถ้าใครไปปล่อยแล้วก็อธิษฐาน ตามคงจะได้ตามอธิษฐานนะครับท่านผู้ชมคงอย่าอธิษฐานได้แต่สิ่งดีๆงามๆเข้ามาในชีวิตนะครับท่านผู้ชม ลอยกระทงครับคืนนี้ท่านผู้ชมครับลอยกระทงด้วยกันครับท่านผู้ชม